อ่าสวัสดีสวีดัตครับผมนี่ครับ รับจ้างครับผมเหมือนเดิมครับผม รับจ้างตัดฟืนฮอนฟืนครับผม นี่ครับทาเดิมทาประจำคากิ๊กครับผม น่ะโอ้ยภาษาสำหน่อย รับจ้างครับผมมากินน้ำกันภาษาสำหน่อย
ขึ้นได้บ่ขึ้นได้อยู่ดอก
ได้ได้ครับได้ได้ได้ นี่ครับผมมีการปีนป่ายครับผมเมื่อคืนเมื่อคืนขึ้นต้นกันย้อมแตดลามก็เป็นแตดลามครับผมกัน โอ้ โหบันเดียวกับพี่หลานหา เก็ตครับผม
หมดแดงเด้ต้นนี้หมดแดง ออกจากแตนละหมดแดง
อ่ามา แตนลามมันหมดลามครับโอ้เอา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 ไป
เอา ออกจากมดออกจากจากแตนมาถึงถือ
โอเคผมจะเอ๋ผู้สาวสำน้อยสู้ๆ
เป็นมด
นี่ครับผมรับจ้างฮอนฟืนครับผมรับจ้างทั่วราชอาณาจักรครับผม โอ้เนาะ เมื่อกี้แตนรามครับอันนี้มันมดแดงราม อ่า ไปครับผม
โอ้ยไก่แม่ อย่างจังตอดตักกันเถอะวะ อยู่นำกันบ่ได้บ่
นี่ครับผม ปีนป่ายครับผมกล้าลองกล้าลุยครับผม โดยอนุวัฒน์แก้วภูงาจัดให้ครับผม อ่าอยู่บนอยู่บ้านฟังผีได้บัตร อ่า นี่ครับผม อ่า พูดความความเพลงครับนำได้บัตรนำของได้บัตร
แม่ง ตายบ่ โอ้
หนึ่งมาได้ครับผมหนึ่งเนี่ยโอ้ผู้สาวต้องได้เห็นไหมเห็นไหมอะไรไปนี่ เดี๋ยวที่ไลน์แมนไปแล้ว
เสียงหลายหลาย ยังเยอะ เออแล้วมาพอเพียงมึงอันละเพียง
อ่ะโอเค
อันละมันบ่อยากให้มันเป็น
นี่ครับผม ง่าตายครับผมง่าตายก็มี ง่าเป็นก็มี เมื่อกี้แตดลามโอ้แตดลามครับผมเมื่อกี้เอาไม่ได้ อืม อืม ครับผม โอ้ยเนาะผู้สาวต้องหน่อยเอาไปเป็นผัวเด้อ ขาดวงคือว่าครับเราเขากักหนึ่งกับก็สิบห้าร้อย นี่เจ๊แถวแถมเขาเขากระสอบนึกความ
โอ้
<laughs> เป็นไดผู้สาว เป็นไก่เตะกันทวนๆดีบ่ ไหนครับผมหนึ่งเมล็ด
นั่นงาใหญ่ๆไปทางมึงอั่น
นี่ป่ะ
เอองาใหญ่มึงจับอยู่นั่น
มาจับเลยป่ะ
บ่งาบ่มันบ่แม่นงาน้อยงาน้อยอย่าไปเอาลง
เอางานไหนพี่ป่ะ
งาเออนั่นล่ะ
ไม่ใช่แดงเอาโอเคเดี๋ยวหาสักการให้
ตัด ปลายไปทางนั้นกามันสิลงง่ายๆ
โอเคโอเค ขึ้นก็โกก็กว่าเลยเขาว่าเนาะ
นี่แหละตัดพอเพียงมึงจับนี่ละ
โอเคโอเค
นี่ละ พอเพียงจับนี่ละแม่นเลย
โอ้
งามๆนั่นน่ะงาตายเด้
โอ้อันนี้คือการทำฐานนะครับ
บูย
อย่าสะบัดตกนอกหูห่างเลย โอ้ยทำเป็นเล่นไม่ได้นะครับผมตกอีกนี่
อันล่ะพอเพียงมึงก็ว่าล่ะล่ะพอเพียงว่า
โอ้ยนอนเนาะ เวลาเขาเอ้า
โอ้งาตายงาตายหลายบ่
เราต้องมีผิดพลาดทางเทคนิคบ้างทำเราเล่นแบบนะครับมัน
งาตายหลายบ่
โอ้ โอ้โหใจหักมาเลยผู้สาวสักหน่อย โอ้นะฮะตัวคนตายก็บอกเลย
โอ้ฮ้อนฮ้อน
เอาละไปเรียนครับผม ทุกอาชีพมันต้องมีความเสี่ยงครับผม
โอ้
โอ้หมดแดงหมดแดง
กูแตงแล้วมึงสิตัดได้บ่เปียง
โอ้ยไปเห็นว่าเดี๋ยวเบิ่งงานเดี๋ยวเบิ่งเสร็จแล้ว
แตงหลาย
อ่า โอ้โหนอกแค่ตะไฟครับผมไม่ได้เบิ่งใจ มาเป็นยังครับผมดีปะตกอีกดีแล้ว โอ้ยนะฮะก็ตกแล้วที่จังเนาะ โอ้ โอ้ยแดงครับแดงไหลเอาเราโทษเทียนไม่แดงเนาะ
เนี่ยแตงเนี่ย
เราก็จะใส่หนีกันไม่ยังนะ
นี่ล่ะ
เอาไปมาใส่เราก็ต้องจัดการไปจังไรครับ
แต่เธอเด้อ เนี่ยเธอจะเอาลงทำไผแล้ว
อ่ะ ไม่ว่ากัน
เมื่อเที่ยว จังซี่เด้
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิบอกคือเกี่ยวลงตะข้าง
หมดแดงไหนจังหวะบ่อย ฮะบ่บ่บ่ได้
ตัวตัวลงข้างล่างข้างเทิงเบ้าออกว่าได้บ่
ฮะ
เออบางท่านก็เทิงหัวตะข้างล่างซั่นน่ะ
โอเคโอเคได้ยังนะ
เออข้างล่างที่มึงแกล้งซะ เออลงตะข้างล่างซะขึ้นไปหั่นลงมาปลายก็ได้
โอเคโอเค
ก็สิต้องใช้ย่านคนใหญ่นั่นไว้ซั่นล่ะ
เออ
นั่นแหละสอสอเจ้าข้างล่างแต่ลงมา วานกูเห็นบักจ้อยมันแมนบ่วะ
โอ้พอแดดพ่อแม่ครับผม พอแดดพ่อแม่ครับผมทำดิ โอ้ยหน้ามึนเจ้าเนาะ
มึง
โอ้
ละสอข้างล่างข้างล่างนั่นละมันก็เลี้ยวสุด
โอ้ โอ้เป็นยังครับผม ทุกอย่างมันต้องมีอุปสรรคครับผมโอ้ยขนาด
ข้างล่างข้างนั่นข้างนี้ ที่ว่ามันแปลนข้างล่าง
โอ้
ที่ก็เป็นเขา
โอ้ โอ้
นี่ละมันสะอาดสะอ้านข้างล่าง
โอ้แสบลามมาเจอมดแดงกัดครับผม โอ้ เดี๋ยวผมเอาสาวด้วยเนาะ อดเอาครับผมอดเอา
อดเอาอดเอา
แม่ม
เอาอดเอา เออมันสะอาดสะอ้าน ตัดออกเลยนี่งาน เออนี่ละเอองานนี่ตัดออกเลย นี่ก็บ่เป็นตะเขานะฮะ
มีได้ใบมาเนี่ย
โอ้ นี่ก็ตุกตุกอยู่ บ่เมื่อยก็อยู่บ่ได้ เออ ทำหมดละมึงบาน แล้วก็ทาง ล่าง ที่ถึงที่วะ เพิ่งหอยที่ทันแล้ว
โอ้
เมื่อย
ขอสาวเดียวภาษาสมหน่อย
บ่แดง จังสิเหรอ
ทางลมจะมีบาดแผลครับผม โอ้ย แต่ว่าเพื่อจะมีบาดแผลแนวนี้ อ่าไหนแล้วผมก็จะไปไทยแล้วครับผม อ่า โอ้โหผู้สาวซ้ำน้อยเขาจะไปไทยแล้ว อย่าลืมนะครับเราขาวกักหนึ่งกับมันสิบห้าร้อย ทดลองใช้งานฟรีหนึ่งปีเต็ม ค่าตัวไผ่ครับผม อ่าเราก็เป็นไทยแล้วครับผมที่สุดบอกคนแล้ว โอเคนี่แดงแล้วอันมึงมันปักบุกขวาเบาเนาะบุกขวาง ก็บอกขวาเบาเนาะ นั่นครับโอ้ยเป็นไทยแล้วครับผมที่สุดบอกคนแล้ว โอ้ย คุณตามเอาโบแดงออกซอยไป โอเคโอเคเดี๋ยว เล่นแล้วเราก็เป็นไทยครับผมไทยตีนเหลี่ยม โอ้ย เป็นไดว่าซื้อมาจอข่อยเก่งว่ะ เก่งมาเก่งขี่มาเบ้งไหนออกเว้ยละเว้ยสวัสดีครับผม